บรรยากาศในช่วงเย็นที่ต่างจังหวัดที่ใครต่อหลายคนก็เรียกว่าบ้านนอกค่ะ แนนอยู่กับพี่นกแล้วก็แม่ พวกเราสามคนเป็นผู้หญิงทุกคนค่ะ พ่อของแนน ทิ้งทุกคนไปหมดแล้ว ปล่อยให้แม่เลี้ยงดูแนนและก็พี่นก ตั้งแต่ทั้งสองคนยังแบเบาะอยู่เลย แนนกับพี่นกอายุห่างกันแค่3 ปี ตอนนี้ ทั้งสองคนก็เข้าสู่วัยรุ่นแล้ว แนนอายุ19 ปีค่ะ ส่วนพี่นกนั้น22 ปี และวันนี้ก็เป็นวันที่พี่นก กำลังจะเข้าเรือนหอ และแต่งงานกับผู้ชายที่เธอรัก งานแต่งงานเสร็จสิ้นไป แนนรู้สึกอิจฉาพี่นกมากๆเลย เพราะว่าพี่วุฒิน่ะที่เป็นพี่เขยของแนน เขาทั้งหล่อทั้งดี นิสัยก็อกเอาใจเมียมากๆแนนคิดฝัน ว่าถ้าต่อไปแนนแต่งงาน แนนจะชอบ และจับผู้ชายแบบนี้ให้อยู่หมัด และให้มาเป็นพ่อของลูกให้ได้ค่ะ ที่แนนพูดไม่ใช่หมายถึงว่าพี่วุฒินะคะ แต่หมายถึงว่าขอเป็นผู้ชายคล้ายๆแบบนี้ค่ะ เมื่อพี่เขยของแนนย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านของเรา เป็นบ้านหลังชั้นเดียวไม่ใหญ่มาก อยู่ที่ริมปลายนา และทุกคนก็มีอาชีพทำนากันหมดค่ะ ส่วนแนนกำลังจะเข้ามหาลัย ตอนนี้ก็เร่งอ่านหนังสืออยู่ พี่นกน่ะเป็นคนบ้างานมากๆตอนนี้เธอกำลังคิดทำธุรกิจของเธอ อยากไปค้าขายในอำเภอนะคะ แต่พี่วุฒิน่ะ ก็เข้าใจอยู่หรอก แต่จะออกว่าห่วงเมียมากๆจนแม่น่ะ ยังเคยกังวล ว่าเจ้าวุฒิน่ะ เป็นคนที่ขี้หึง แล้วก็ไม่ยอมปล่อยเมียไปไหนเลย นี่ ลูกเขยลูกเขย ให้เมียไปทำงานบ้างเถอะนะ แม่สัญญาว่าแม่จะดูแลเอง ไม่ต้องเป็นห่วง ใช่ นกไปกับแม่นะวุฒิทำไมต้องห่วงขนาดนี้ด้วย นกไม่ได้ไปไหนไกลซะหน่อย ทุ่มสองทุ่มก็กลับแล้วไม่ต้องห่วงนะ ไม่ห่วงไม่ได้หรอก ผู้หญิงสองคน กลับค่ำๆมืดๆแม่ครับ ดูแลนกด้วยนะครับ จ้า ไม่มีทำอะไรแยกนกหรอก แล้วก็อีกอย่างน่ะ อย่าลืมไปปล่อยน้ำที่นาด้วยนะ ได้ครับแม่ ช่วงนี้ฝนเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวผมจะรีบไปทำเลยครับ แม่และก็พี่นกไปขายของที่ในอำเภอ ก็มีพี่วุฒินี่ค่ะ ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของบ้านเราเพราะเป็นผู้ชายคนเดียว เหมือนกับว่าจะเป็นคนดูแลในครอบครัวเลยก็ว่าได้ ทั้งขยันขันแข็ง สุขภาพกำยำแข็งแรงเหลือเกิน ตกเย็น แนนได้รับข่าวดี สอบเข้ามหาลัยในตัวจังหวัด และก็ไม่ไกลมาก ทำให้แนนไปมาหาสู่บ้านของตัวเองได้ตลอดเวลา และเมื่อแนนเข้ามหาลัยได้เกือบ2 เดือน ก็เป็นช่วงที่กำลังจะปิดเทอม แนนกลับมาที่บ้าน ก็เห็นแค่พี่วุฒิเท่านั้นแหละค่ะ อ้าวพี่วุฒิ แล้วพี่นกล่ะจ๊ะ แล้วแม่ล่ะ อ๋อ แนน พอดีสองคนออกไปขายของที่ตลาดนะ พี่วุฒิกลับมาพร้อมกับมีสายตาที่ดูตื่นเต้นมากที่เห็นแนนตอนนี้ เพราะว่าแนนนะเปลี่ยนไปมากๆเลยค่ะ ดูเป็นสาวขึ้น แล้วก็ชุดนักศึกษาที่ใส่ ก็ดูทำให้แนนเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นด้วย ไม่เหมือนกับตอนแรกๆที่แนนได้เห็นพี่วุฒิและที่พี่วุฒิได้เห็นแนนค่ะ แนน มาเถิดเดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกัน คงอีกสักพักนู่นแหละ กว่านกและแม่จะกลับ ทานข้าวเถอะ งั้น เดี๋ยวแนนขอไปอาบน้ำอาบท่าก่อนนะคะ พอดีว่า กลับมาไม่เมื่อยนะคะ แต่ก็เหนียวตัวมากๆด้วย จ้ะ ไปเถอะ แนนก็เลยขึ้นไปอาบน้ำอาบท่า พร้อมเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่ชุดธรรมดาอยู่บ้านนะคะ แล้วก็กลับเดินลงมาข้างล่าง เพื่อที่จะทานข้าวกับพี่เขยของตัวเอง พี่วุฒิจ๊ะ ช่วงนี้เป็นไงบ้าง ธุรกิจของพี่นกอะไปได้ดีหรือเปล่า แนนพูดไปขำไป เพราะพี่นกเป็นคนที่ขยันมากๆ และรู้อยู่แล้วว่างานต้องมาที่หนึ่ง ก็ดีจ้ะแนน ทุกอย่างโอเคหมดเลย ถ้าดี ทำไมพี่วุฒิทำหน้าแบบนั้นล่ะจ๊ะ ทำเหมือนกับว่ามีอะไรผิดหวังอย่างนั้นแหละ มันก็ไม่ใช่เรื่องนะที่พี่จะพูดให้ฟัง พี่ว่าพี่ไม่พูดดีกว่า นี่พี่วุฒิพูดขนาดนี้แล้ว พูดมาให้จบๆเถอะจ้ะ ตกลงว่าเกิดเรื่องอะไร มันก็ไม่มีเรื่องอะไรหรอก แนนยังไม่แต่งงาน แนนก็ไม่น่าจะรู้ แนนคงไม่เข้าใจหรอก พี่วุฒิถ้าพี่เป็นพี่เขยหรือว่าเป็นพี่ชายของแนนจริงๆ พี่ต้องพูดให้แนนฟังทุกอย่างสิจ๊ะ พี่ทำหน้าแบบเนี้ย แนนจะรู้สึกยังไง แนนอุตส่าห์ไว้ใจพี่เป็นพี่ชายนะ และพี่ก็อุตส่าห์มาดูแลพวกเราถึงที่บ้าน ก็ได้ พี่เล่าแล้วกันนะ จ้า แนนทำเสียงออดอ้อนทำให้พี่วุฒิยิ้ม คืออย่างนี้ นกน่ะ ธุรกิจของเขาก็ไปได้ดีอยู่หรอก แต่ว่าช่วงเนี้ย งานจะเยอะสักหน่อย ค้าขายก็ได้กำไรดี ลูกน้องก็เริ่มมีบ้าง แต่ว่า พี่ทำหน้าแบบนี้ แสดงว่าพี่นกน่ะ ไม่ได้ทำงานในเรือนใช่ไหม โถแนน พูดซะโบราณเชียว มันก็จริงนี่ เจ๊แนนพูดว่ายังไงล่ะ ถ้าเจ๊พูดตรงๆพี่จะรับได้หรอ ก็ ไม่ต้องก้อแล้ว แนนเข้าใจพี่จ้ะ เดี๋ยวพี่นกกลับมา แนนจะคะยั้นคะยอพี่เองนะ ขอบใจนะแนน แต่ว่าพี่ไม่อยากรบกวนหรอก นกเขากำลังทำธุรกิจด้วยตัวเอง พี่ไม่อยาก ไปถ่วงเวลาของเขา ถ้าพี่คิดแบบนี้แล้วสบายใจมันก็โอเคอยู่หรอก แต่ถ้าวันไหนพี่ไม่สบายใจ ก็บอกแนนได้เลยนะจ๊ะ แนนพร้อมจะช่วยพี่ ทุกอย่าง แนนเอ่ยเสียงแบบนี้ ทำให้พี่วุฒิกลืนน้ำลายลงคออย่างฝืดๆหรือว่าเขาจะคิด ว่าแนนหมายความว่าอะไร เกือบ1 อาทิตย์ที่แนนกลับมาอยู่บ้าน เป็นตามคำที่พี่วุฒิพูดจริงๆค่ะ พอตี 5ปุ๊บพี่นกออกจากบ้านพร้อมกับแม่ พอตอนค่ำก็กลับ3 ทุ่ม ตอนนี้แนนไม่รู้เลยว่าพี่นกจะบ้างานไปถึงไหน เพิ่งจะแต่งงานแท้ๆแนนต้องหาโอกาสคุยกับพี่สาวของตัวเองแล้วล่ะค่ะ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้สงสารพี่วุฒิแย่ แต่สุดท้ายสิ่งที่แนนเห็น มันก็ไม่ใช่ในสิ่งที่พี่วุฒิคิด เมื่อแนนไปเจอพี่นกน่ะ มีชู้กับผู้ชายคนอื่น แนนกำลังจะเข้าไปห้ามพอดีที่ในตลาดสด แต่ก็เจอแม่มาห้าม นี่อย่าแนนอย่าแนนแกจะทำอะไรเนี่ย อ้าวแม่ แล้วแม่ดูพี่นกสิจับมือถือแขนกับผู้ชายคนอื่น คงไม่ใช่ลูกค้าใช่ไหมคะ ยายแนนแกอย่าพูดแบบนี้นะเผื่อตาวุฒิมาได้ยินเข้า แม่หมายความว่ายังไงคะเนี่ย แม่หมายความว่า แม่รู้เห็นเป็นใจกับพี่นกให้มีชู้อย่างนั้นเหรอ ยายแนน ยายนกพี่สาวแกนะ อย่าพูดแบบนี้เด็ดขาด คำพูดของแม่ก็ทำให้แนนรู้ได้เลยว่า ทั้งคู่กำลังจะทำอะไรสักอย่าง และพี่นกเองก็เหมือนกับว่า จะไปเจอผู้ชายที่ถูกใจ พี่นกนะพี่นก ทั้งทั้งพี่วุฒิดีขนาดนี้ ยังทำแบบนี้ได้ลงคอ แนนโมโหมากๆและกลับมาที่บ้านแต่ก็ไม่เจอพี่วุฒิแล้ว พี่วุฒิไปไหนเนี่ย แนนตัดสินใจเดินไปเล่นที่ท้ายสวนที่เป็นท้ายนาค่ะ เดินไปเรื่อยๆก็เห็นพี่วุฒินอนหลับอยู่ที่เถียงนา ช่วงเย็นอากาศกำลังดี แต่จู่ๆฝนก็ตกขึ้นมา และเริ่มรินเบาๆค่ะ พี่วุฒิก็ยังหลับอยู่แบบนั้นพร้อมกับมีผ้าขาวม้าพาดไปที่อก หน้าตาพี่วุฒิเวลาหลับก็ดูน่ารักจริงๆเนาะ ทั้งหล่อ ทั้งดี ทำไมนะพี่นก ทำไมต้องทำแบบนี้กับสามีตัวเองด้วย พี่วุฒิ ถ้าแนนสามารถทำให้พี่หายโกรธพี่สาวแนนได้ แนนก็อยากจะทำ แนนอยากจะไถ่โทษให้พี่สาวของตัวเองเหลือเกิน คำพูดของแนนที่คิดอยู่ในใจ เหมือนกับว่ามันเป็นสะกิดต่อมทำให้พี่วุฒิตื่นตาขึ้นมา แนน มาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน พี่วุฒิรีบลุกขึ้นเอานี่ฝนตกแล้วเนี่ย พี่เผลอหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ สงสัยว่าจะเพลียหนักนะ แนนดูสายตาของพี่วุฒิที่ดูมีความจริงใจ พี่วุฒิจ๊ะ พี่วุฒิ อยากไปไหนสักแห่งไหม แนนพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง พี่จะไปไหนได้ล่ะ แนนหมายถึงว่า พี่วุฒิมีความฝันอยากทำอะไรหรือเปล่า ความฝันเหรอ ก็ มีเหมือนกัน อะไรจ๊ะ พี่อยากมีลูกนะ คำพูดของพี่วุฒิทำให้แนนอึ้งไป เพราะแนนคิดว่า เรื่องนี้คงไม่เกิดขึ้นเพราะตอนนี้พี่นกปันใจไปให้ผู้ชายคนอื่นแล้ว น้ำตาของแนนก็ไหลออกมาโดยที่ไม่รู้ตัว ทำให้พี่วุฒิตกใจมาก แนน เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมร้องไห้ล่ะ แนนสะอึดสะอื้นจนในที่สุดก็อัดอั้นตันใจและทนไม่ไหว และพี่วุฒิก็โผกอดและปลอบใจ พี่วุฒิ แนนขอโทษนะคะ แนนขอโทษพี่ด้วย มีอะไรหรือเปล่าแนน แนนทำอะไรผิดเหรอ แนนไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกค่ะ แต่เป็นพี่สาวของแนนที่ผิดต่อพี่ คำพูดของแนนที่ป่าวประกาศออกมา ทำให้พี่วุฒินิ่งไป และเขาก็มองหน้าแนนค่ะ แนน แนนพูดแบบนี้ หมายความว่าแนนรู้เรื่องแล้วใช่ไหม แล้วพี่วุฒิพูดแบบนี้ ก็แสดงว่าพี่วุฒิ รู้เรื่องแล้วเหรอคะ พี่เขยพยักหน้าทำให้แนนรู้สึกเสียใจตามๆกัน แต่พี่ไม่เสียใจหรอกนะ เพราะพี่น่ะ ทำใจไปแล้ว ทำไมคะ พี่นกแต่งงานกับพี่เลยนะคะ ทำไมพี่ต้องยอมง่ายขนาดนี้ ทำไมไม่ไปตามหัวใจตัวเองกลับมา ถ้าพี่บอกว่า หัวใจของพี่ ไม่ได้อยู่กับนกแล้วล่ะ พี่วุฒิหมายความว่ายังไง ตอนที่พี่รู้ ว่านกเริ่มมีใจให้ผู้ชายคนอื่น พี่ก็เสียใจนะ แต่เมื่อความสัมพันธ์ของเรา มันไม่มีอะไรดีมากยิ่งขึ้น แม้แต่เวลานอนด้วยกัน พี่ยังไม่เคยได้รู้สึกเลย เพราะว่านกอะ หัวใจเขาไม่ได้อยู่กับพี่ พี่ก็เลยจึงจำเป็นต้อง ตามหาหัวใจตัวเอง ดึงจากนกกลับมา และตอนนี้ มันอยู่กับแนนแล้ว พี่วุฒิพูดแบบนี้ ทำให้แนนรู้สึกดีใจมากๆที่ดีใจ ไม่ใช่ว่าเพราะพี่วุฒิไม่โกรธหรอกนะคะ แต่เป็นเพราะว่า แนนเองก็รักพี่เขามากๆเช่นกัน และแนนก็สัญญา ว่าจะเป็นคนเยียวยาหัวใจพี่วุฒิให้ดีกว่าเดิม และตอนนี้พี่นกกับพี่วุฒิก็เลิกกันแล้ว และพี่นกก็ขอสัญญาว่าจะไม่มายุ่งเกี่ยวอีก และไปอยู่ที่อื่น และแม่ก็ตามไปด้วย ตอนนี้ก็เหลือแค่แนนกับพี่วุฒิที่อยู่ด้วยกัน รอให้เรื่องราวที่ชาวบ้านได้รับรู้เริ่มซาลง เราสองคนก็จะเปิดตัว ว่าเป็นคนที่รักกันสุดหัวใจค่ะ